สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sparin เก้าศูนย์เจ็ด อยู่ผมคนเดิมนะ อันนี้ผมก็จะมาทำการอัดเป็นประสบการณ์ของผมการเล่น Vesteria ใน quest ที่มีชื่อว่า Elven Hero นะครับผม แต่ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะผม เนื่องจากว่าผมเคยอัดไปแล้วรอบนึงแล้วเสียงไม่เข้านะผมมัน อธิบายไงดีอะเหมือนไมค์ผมมันมีปัญหานะผมตั้งแต่ที่ไมค์ไมค์ไมค์ตัวใหม่ผมพังแล้วผมต้องกลับมาใช้ไมค์ตัวเก่า มันจะมีบางครั้งที่ผมอัดไปแล้วแล้วเสียงมันไม่เข้าเนาะ ก็เลย อืม ยังไงเดีย เลยต้องอัดใหม่ แต่มันก็มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะผม รวมถึงคลิปที่เป็นคลิปไอ้ Five Nights at Your Friend นะ จริงๆก็อธิบายไงเดีย อ่า เอางี้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำ timestamp ไว้แล้วก็ข้าม skip นะสำหรับคนที่เขาอยากเข้ามาดูเนื้อหาของ Vesteria เลย แต่สำหรับคนที่อยากนั่งฟังก็คือ มันจะมีหลายเหตุการณ์เลยที่ผมอัดแล้ว ผมจำเป็นต้องพากย์ใหม่หรืออะไรยังไงเนาะ มันจะมีอยู่ ซึ่งตัวอย่างเลยคือคลิปฟนับไอ้ Five Nights at Your Friend ไม่ใช่ฟนับก็คือ Five Nights at Your Friend ผมจริงๆแล้ว ไอ้คลิปล่าสุดอะที่ผมอัพไปอะที่ผมบอกว่าถึงห้าร้อยวิวจะอัพใหม่อะจริงๆแล้วผมอัดไว้แล้วนะผมก็เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้เห็นเนาะ เฮ้ย ท่อมา
เอ้ยต้องไปปั่นเอ้ยเอ้ยแมทแมทแมท
เฮ้ย อือหือ ไอ้เชี่ย แม่งไข่โดดเกาะใส่หน้าเลยวะ ก็ถ้าใครอยากให้มีตอนต่อไปอย่างที่เห็นในตัวอย่างก็ ฝากกลับไปดูคลิปไอ้ Five Nights at Your Friend ได้แล้วผม ให้มันถึงห้าร้อยวิวแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ที่แสดงตัวอย่างมาตัด แล้วก็เอามาลงต่อเนาะแต่นี่มันเป็นของคืน คืนแรกของภาคที่สอง แต่แต่ของคืนคืนห้าของภาคที่หนึ่งอะผมผมยังไม่เอามาให้ดูเนาะ ก็ตามนั้นนะทุกคนเนาะเข้าเนื้อหาเลยดีกว่าทุกคนไป โอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะ มันเป็นการอัดใหม่เนาะก็จะมีการทำไปแล้วล่วงหน้าในระดับหนึ่งก็ โดย quest หลักๆเนาะผมมันจะชื่อว่าอะไรนะ Time Time of Tone ก็คือของรางวัลจะเป็น Elven Hero Staff หรือว่าก็คือไม้คทาของฟรีเลนนั่นแหละ อุ้ย ก่อนหน้านี้ไม่ spoil นะผมก็คือ spoil หลักๆเนาะที่ผมมีการโฟกัสเรื่องนี้แล้วก็ทำให้ผมกลับมาเล่นกับอ่าอีเก๋แล้วผมก็คือ คทาฟรีเลนนะครับผมมันสุดยอดไปเลย ลาโซทากินัทลารัต
เออสถานหกนั้น
อ๋อ
เฮ้ย
โคตร dark อะ แต่ก็ตามนั้นผมก็อย่างที่เห็นแล้วใน quest ก็คือผมทำของ Mushroom Tome ไปแล้ว แล้วก็ Tree of Life Tome แล้วก็ไอ้ Nilgarf Tome นะครับผม แล้วจะเหลือครัวเสร็จเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการย้อนย้อนความนะผมว่าจุดเริ่มต้นยังไง ก็คือจุดเริ่มต้นหลักๆ ก่อนที่จะรับ quest ได้เราต้องเลเวล สี่สิบห้า ก่อนนะผมตัวละครเราเนาะถึงจะสามารถรับ quest นี้ได้ ซึ่งพอเราเลเวล สิบห้า เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่อ่าร้านขาย skin นะผม เดินเข้าไปข้างใน เราจะเจอ นี่เลย Elven Hero หน้าคุ้นๆนะใช่ไหมอ๋อนะผมแล้วก็ทำการเข้าไปคุยเนาะแล้วกดรับ quest อะไรอย่างนี้มา คุยเสร็จปุ๊บมันจะให้มาให้ quest มาผมให้เราไปล่าไอ้ tome ทั้งหลายแหล่นะผมซึ่งจุดแรกของไอ้จุดแรกที่เราจะพาพาไปให้ดูทำนะผมก็คือที่นี่เลยของอ่า Nilgarf นะ หลักๆคือให้เราวิ่งมาทางนี้ แล้วก็สามารถปีนขึ้นตรงนี้ได้เลยแป๊บนึงปีนไหลมาตรงนี้เนาะโดดขึ้นตรงนี้เหยียบลงมาตรงนี้เหยียบตรงนี้แล้วก็โดดเข้าปล่องไฟไปเลย พอเราเข้ามาข้างในแล้วให้วิ่งไปชั้นล่าง มันจะมีกลไกอยู่ตรงนี้ครับผมให้กด extract เนี่ยแล้วประตูจะเปิดครับ พอเปิดปุ๊บเข้าไปข้างใน มันจะมันจะมีกระจกอ่ากระจกโดมอยู่นี้ครับผมก็สามารถตีแล้วก็ได้รับ tome ได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่า Nilgarf เนาะต่อไปเราจะไปดู Mushroom Tome เอ้ย Mushtown โทษ อ่านผิดขออภัยครับ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นายขึ้นไปข้างบนได้ยังไงอ่ะออกไปที่นี่เลยเบอร์โคตรหดหู่โอเคครับผมก็เรามาถึง Mushtown แล้วครับผมก็ต่อไปเลยเราจะทำทำการหา Scarf ก่อนนะผมแต่ไม่คุย quest นะ แต่มันจะอยู่แถวตรงบ้านของ Scarf ตรงนั้นใช่ไหมเออตรงนี้แหละเนาะให้ให้วิ่งตรงนี้แล้วเราจะเห็นเห็ดยักษ์ตรงนี้นะผม มันจะให้เราทำการกด อ่าทำการถ้าถ้าถ้าคนที่ยังไม่ได้ทำนะผมมันจะ interact ตรงนี้ได้เนาะแล้วมันจะให้เราโดดหุ้นแต่ผมจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าตอนผมอัด run แรกเนาะก็คือตอนที่ผมอัดก่อนหน้านี้มันยังไงเดียมันค่อนข้างใช้เวลาเพราะบางทีเวลาเราโดดเราว่าวมันพลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบใช้เวลานานหน่อยซึ่งผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือใช้ความสามารถของ Roblox Studio นะครับผมสิ่งที่เขาเรียกอะไรว่าชาว Roblox ทำเป็นกันนะปีนไงน้องโอ้โคตร dark อะแต่ดูแล้วผมทุกคนมันใช้ได้จริงแล้วมันถ้าเขาถ้าคนที่รู้อะมันประหยัดเวลาด้วย มันไม่ต้องไปนั่งโดดนั่งอะไรเนาะเนี่ยเราโดดขึ้นมาอยู่เราโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ เนี่ยพอเราเห็นน้ำตกปุ๊บก็พยายามกดกด Tab นะครับผมให้มันเป็นการ shift lock เนาะแล้วก็ปุ๊บเนี่ยแล้วกด พี อาร์ ตรงนี้ได้เลย มันมันจะมันจะอยู่ตรงนี้เลย แค่นั้นแหละ โอเค ต่อไปเราก็จะไปเป็น Tree of Tome เนาะ เอ้ย Tree of Light Tome เบอร์ โอเค ไป ไปดูเลยเดี๋ยว โอเคครับผมเราก็มาถึง Tree of Light แล้วเนาะ ก็วิธีการได้ส่วนนี้เออแล้วก็ขออภัยนะผมหาว่าไมค์เอ็กโคเนาะ พอดีว่าผมนั่งค่าร้านแล้วมันจะมีไมค์เอ็กโคนิดนึงใช่ไหมอีเกะ
จริงเรา
อ๋อ ตามนั้นผมก็หวังว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรเนาะ ก็หลักๆก็คือเราต้องทำการตีบอสที่มีชื่อว่า อ่า นี่ เอนชิลิดอน เอนชิลิดอน ก็มันจะ drop จากตัวนี้ครับผม ซึ่ง วิธีการไปก็คือเราต้องทำการเข้า warp ตรงนี้เนาะ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยกว่าจะเจอห้อง นี่ถึงเลย นี่แกมารอแล้ว แล้วก็รอบอสเกิดแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็นั่งรอไปเนาะ พอบอสเกิดค่อยตี เฮ้ย โอ้ย เอาคาถามาชนเฮียอะไร Skibidi
เออ
โอ้ เอาเนี่ยเกิดแล้ว
มาละ
อืม โอ้ คนมาเพียบเลยว่ะ ใช่อ่ะ แล้วทำไมหมุนอย่างเงี้ยวะ
ฮะ เอ้ยเขาหมุนกันอะ
อ่าแล้วไม่ใช่แบบอูอีอาวีอา
นี่โอ้ยไอโอ้ย
เอาเกิดละ
เอ้ยมาแล้ว
อืม ไปเลย ก็ถ้าตีตัวนี้ได้ก็จะ drop อ่า Tree of Light Tome เลยนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็น อ่า ไอ้ Cursed Tome นะผมที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะที่ค้างไว้รอมานั่งอัดอ่าอัดยอดความใหม่นะผมทุกคนก็ หลักๆก็คือเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Cursed Rune นะครับผม ซึ่งได้จากการที่ซื้อจากไอ้ Stranger นะครับผม Stranger Trader นะ ซึ่งจุดมันจะสุ่มแล้วของจะสุ่มนะผม ซึ่งแนะนำว่าให้ไปดูในกลุ่ม Discord ของ Vesteria New เนาะ ซึ่งเขาแจ้งทุกวันว่าเจ้าตัวเขาจะมาที่ไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วก็ของมีอะไรบ้างเนาะ ก็ขยันดู แต่ก็ต้องขอบคุณอ่าสปอนเซอร์นะผม เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ได้ไหม พอดีว่าเฮียรีทำจัดแล้วแม่งขี้เกียจรอก็เลยพิมพ์ในกลุ่มแล้วมีคนใจดีให้มาครับผม ตอนแรกให้อีลาก่อนแล้วอีลาไปทำนะผม ก็อีลาก็อย่างที่เห็นผมมันมันได้แล้วเนาะ ซึ่งผมยังไม่ได้ผมจะลองดูว่า ยี่สิบเก้า ชิ้นนี้ มันจะโผล่มาให้ไหม ไปดูเดี๋ยว
โอ้โห
ฮันเดียวติดนี่กูหาใหม่เฮียมาฟอร์ซาเคนไอเซลเลย
เอาละโดนวาไปด้วยนะ
อ้าวเหรอ
<laughs>
เชี่ยอย่างงี้มึงจะกลับยังไงวะ มึง
มีมีหินโลน
อ๋อมีหินรูนเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวออกตีแล้วกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพาไปพาไปมั่วเกิน วาร์ปเลย เฮ้ย
ไม่เจอเลย
สองอันติด ทุกคนก็ถ้าวาร์ปมันจะมาตรง Cursed Mall นะผมซึ่งเป็นที่ที่เราจะทำ Cursed Tome เนาะ ซึ่งโชคดีจัดสองอันได้เลยก็ สำหรับใครที่อยากทำแล้วอยากได้ต่อก็เดี๋ยวอาจจะสานต่อเจอลำอ่ะเขาเรียกเจตนารมณ์ต่อนะจากเขาเรียกอะไรสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะผมที่เขาแจกให้มานะผมให้ฟรีมาเราก็ต้องให้ฟรีคนอื่นเขาต่อนะผมเป็นการสืบทอด
แล้วแต่ดวง
สืบทอดเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะในในฟรีเลนเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ อะไรวะไม่รู้
เอาไม่มีอ่ะสืบทอดพลังอ่ะ
จำไม่ได้ละ ไม่มี
เบอร์
ไม่มีสืบทอดพลัง เขามีแต่สอนไอ้เหี้ย
จริงอันนี้อันนี้ก็ส่งวิชาลับ Cursed Rune แจกให้เลยคืนไป ส่งต่อทอดทอด ไปโดนไปเลยก็จะเขาจะให้โดดลงไปข้างล่างผมไป ที่เรือที่ไว้ตีไอตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะที่ลืมชื่อแล้วมัน อ่าไอ้นี่ขอบอกนะสมุดนี้เป็น game pass นะผมต้องต้องซื้อเพื่อดูนะ First Mate นะผมเป็นที่ที่เราไปตี First Mate มันจะเป็นเรือใหญ่ๆเลย ก็โดนไประวังตายได้นะทุกคน เชี่ยโอ้ไม่เป็นไร ตรงนี้ปะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละก็ ให้ลงไปชั้นล่าง ตรงนี้นะผมเออแล้วก็
เอากุญแจ
ใช่ก่อนเอากุญแจก็จะจะบอกก่อนนะว่าที่นี่มีหีบนะผมที่ได้ของ ของสุดเจ๋งนะผมคือตรงนี้ ตีก่อนเลย อืม bubble หวานนะผมค้างใช้ได้ไหม เฮ้ยใช้ได้วะเอ้ยใช้ไม่ได้นี่หว่า
ไม่ ไม่ได้ด้วยเหรอ มันเป็นของไอ้นี่
มันเป็นของ mage ใช่ไหม
เป็นคาถา
อืมโอเคก็ตามนะผมนักรบอย่างผมใช้ใช้เวทไม่ได้วะใช้เวทไสยศาสตร์ไม่ได้เป็นโกโจศัตรูไม่ได้นะผมก็
มีหีบ
อ่าให้ตีก็พอลงมาชั้นล่างสุดนะผมมันจะมีหีบตรงนี้ให้ตีหีบก่อน เพราะว่ามันจะให้เราเข้าประตูนี้ซึ่งเราต้องการมันต้องการกุญแจเนาะซึ่งกุญแจ อยู่ในหีบนี้โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมโอเคเอามันเป็น mimic เหรอ
Mimic มันเป็น mimic
อ้าวไม่ใช่ว่าต้องกุญแจปลดตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ตี mimic แค่นั้นแหละเดี๋ยวแหละ
เฮ้ยเชี่ย คนดูว่าโอ้ไอ้เหี้ยพี่พี่เป็นคนขี้โม้เออเออ
ไอ้โม
เออรับไม่ได้
เลยอะ
ตอนนั้นผมก็ได้มาแล้วทั้งหมดทั้งสี่เล่มนะผมก็ที่เหลือก็คือกลับไปหาฟรีเลนนะผม เอ้ยพูดว่าฟรีเลนไม่ได้นี่หว่า Elven Hero นะครับผม Skibidi จัดโอเคก็ให้ทำการใช้อ่า Nilgarf Rune นะผมว่าไปเลยแล้ว ตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดเนาะถ้าใครอยากทำก็ ทักมาได้อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะส่งไปให้แต่ถ้าหมดแล้วอาจจะหมดแล้วหมดเลยนะผมถ้าเขาขอไปหมดก็คือหมดเลย แต่จำแต่ถ้าคนที่ขอไปแล้วได้ไปก็อย่าลืมสืบทอดต่อแล้วผมเป็นการสืบทอดต่อๆไปให้คนทำได้กันเยอะๆเนาะเพราะว่าไอ้รูนนี้มัน ถ้า Stranger ไม่เอามาขายคือไม่เอามาขายเลยเพราะว่าตอนที่ผมไปดูในดิสกลุ่มเนาะ คือมันโผล่ล่าสุดเมื่อสามสิบเอ็ดเดือนมีนาที่แล้วนี่เอง ผ่านมา สิบแปด สิบเก้าวันก็ ยังไม่โผล่มาอีกก็เลยนั่นแหละเนาะใช้ใช้ประหยัดประหยัดช่วยๆกันหน่อยเนาะ โอเคเอาไปส่ง quest เดี๋ยว ในไงมาแล้ว Elven Hero ฉันฉันสะสมสมุดเวทที่ต้องการแล้วล่ะเอาไปเลย นี่ ขอรับไปแล้วกันนะคาถา ชี้อ่ะ โอเวลอัพเลย เนี่ยผมก็ได้คาถาเป็น Elven Hero หรือคาถาฟรีเลนนะผมซึ่งผมใช้ไม่ได้อยู่แล้วก็ ทำใจ ขายเด็กเบอร์ ใช่ไหมรัฐ
ไปต่อเลย
จริงแล้วมันยิงกาสิเราเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของมันกัน
โอ้
โอ้
ลามาเลย
อันนี้ challenge duel รับรับหน่อย อ่าโอเคเดี๋ยวเราทดสอบในการถอดถอดเสื้อผ้าออกก่อนถอดกอก่อน อ่าแล้วฉันตอนนี้ฉันฉันฉันเปลือยแล้วอะ โอ้ยรับไม่ได้อะไปฉันถอดมันไปเลยโลน ใส่หมวกเลย
เออเอ้า ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะทำไมกูใส่หมวก
เออว่ะทำไมถอดชุดแล้วมันเป็นอย่างงี้วะ
เออ
เอ้ยเกม
เกมบั๊กเกมหลอน
เอ้า skin หมวกฉันหายไปไหน
เกมหลอนอะแล้วกดปิดแต่ว่าหมวกมันไอ้นี่
เอ้าบักแดกเลยไม่น่าถอดชุดเลยกู
น่ะกดปิดหมวกแล้วหมวกก็ยังอยู่อะ
อ๋อ เข้าใจละคือบังคับ พี วี พี แล้วมันนี่ พอพี
เนาะ
วี พี ปุ๊บมันมันจะให้เห็นชุดนี้เนาะก็งั้นงั้นถอดเลยงั้นเดี๋ยวกูถอดแล้วก็ถอดให้หมดแล้วมึง test damage ไหนรัด
อืม เออตรงหน้าต่าง
เอ้ยรัดจนกลายไปโลแล้วอ่ะ
เออโซทา
เอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ยโซราบ้านแกก็เป็นอย่างนั้นเหรอวะโซรามันอีกแบบนึงเว้ย
เออสาย <laughs> เลย
เอ้ยโซราบ้านเกมใส่ป้าเอ้ย
เออเดินไปไหนไม่ได้เออ
อ้าว
บักเดินไปไหนไม่ได้เออ
แต่ก็ตามนะผมหน้าตาก็จะประมาณนั้นเนาะ ก็คือยิงปิ้วปิ้วปิ้วในร้านยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
ไง
ก็เพราะปกติอ่าสาย
วิววิว
mage นะผมถ้าคาถามันไม่มีความสามารถอะไรอย่างนี้ก็คือต้องตีประชิดแล้วแต่นี่คือระยะไกลก็เหมาะสำหรับสายเวทนะผมที่ไม่สามารถเข้าระยะประชิดเพื่อไปตีได้เนาะ ใช่ไหม
ใช่มันตีได้ไกลมาก
คาถาปกติแล้วเราเอาคาถาอื่นมาใช้ดิ เอาคาถาอื่นมาเปรียบเทียบ
ทางอื่นอ่ะ
เดี๋ยวเทไปให้มีมี
หนึ่ง
drop อยู่ตีมอนเมื่อกี้ได้มา
มีคาถาเนี่ย คาถาแมงมุมอ่ะ
อ่าเอาทามึงมาตี
คาถาแมงมุมก็จะแค่ตีเนี่ยตีแกเอาไม้มาฟาดเนี่ย
เออ
เอาไม้ฟาดฟาด
อ่าใช่แล้วพอเป็นคาถาของอ่า Elven Hero ปูก็จะแบบ
คาถาอันอื่นนั่นเนี่ยก็ฟาดเหมือนกันเนี่ยฟาดฟาด
อืม
แต่ว่าของ คาถาฮีโร่เนี่ยมัน นี่ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 
เชีย
ไปได้ไกลถึงนู่นเลย
จริงก็ถือว่าเป็นคาถาที่สวยแล้วก็น่าดูดีนะผมถ้ามีโซทาด้วยเนี่ยดีมากเลย แต่นี่ไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้บอกหน่อยว่ามี skill ที่คล้ายๆโซทางไหมถ้ามีก็ฝากบอกด้วยนะผมจะให้อ่าผมจะพาลาไปล่าเก็บสมุด tome นั้นเนาะ อีลามันอยากใช้โซทากใช่ไหมล่ะ
จริงเลย
ก็จบไปแล้วผมกับ Vesteria ผมเป็นไงบ้างสูงไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วแชร์เพื่อนๆดูด้วยผมแล้วมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันที่ล่างเนาะมันจะเป็นการสนับสนุนผมแล้วก็เป็นการทำให้ผมมีกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะผมแล้วสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอ่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผม บูล็อก ใช่ไหมดูทรงละไม่พ้นแน่นอนแต่ตอนนั้นผมก็ขออัดไว้เท่าเดียวนะพอดีว่ามันแวะมาทำอะไรนี้ก่อน ก็ตามนั้นทุกคนก็ขออนุญาตไปพักก็ไปเจอใหม่ครับทุกคน พักผ่อนใช่ไหมเก๋
ยัย ปิ้วปิ้ว เฮ้ยฝนตกฟ้าผ่า
ว้า